อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับ พอกันยามค่ำยามคืนครับกลางค่ำกลางคืน เดี๋ยวมันสิพาไปเก็บเขียดครับผม พาไปเก็บเขียดเก็บอึ่งครับ ห้องน้องสนั่นอยู่ครับตอนนี้ครับ จากสีจับได้น้ำสิหลายสิหน่อยปานใดยังบ่จักครับแต่ว่าเสียงเขียดห้องขนาดฝนกระตกขนาด อ่ะเดี๋ยวไป ลุยนำกันเลยครับผมไป
อ่ะเลยครับ มาฮอดแล้วได้ยินเสียง โอ้น้องสนั่นพี่น้องเอ้ย เห็นไหม เสียงโตมันอยู่แล้วโอ้เสียงห้องเพิ่น โอ้ น้ำขุ่นแล้วครับมีคนมากวนแล้ว อึ่งหมากแดงครับอึ่งหมากแดง เสียงห้องเพิ่นครับ เขียดน้อยขอเขียดน้อย โอ้มีคนมากวนแล้วน้ำขุ่นน้องเอ้ย หญ้าก็หลายครับหกแห้ง น้ำขุ่นครับแสดงคนมากวนแล้ว โอ้เลยครับ เลยครับ อึ่งหมากแดงครับนะครับนะครับ อึ่งหมากแดงครับ อึ่งหมากแดงนะครับบ้านเพื่อนอึ่งหมากแดง ครับ มันเป็นห้องแบบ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 นี้นะครับ นะครับ นะครับ อึ่งหมากแดงครับกินได้ครับ นะครับตัวนี้ นะครับกำลังพองโตครับนี่ นะครับ นี่ นะครับ อึ่งหมากแดงครับ มันจะน้อยกว่าอึ่งอันอึ่งยางอึ่งเท่าครับ นะครับตัวนี้ครับ เสียงห้องเป็นน้องสนั่นครับเป็นตันตันครับ ห้องดังขนาด กำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้นบก เป็นแดงครับ นี่ตัวผู้ครับ มีลายมีลายดำในข้างครับสีดำ สีดำในข้างใช่ไหมครับที่ตัวผู้ครับตัวผู้ ห้องน้องสนั่นครับโอ้ กล้องก็แบบ สั่นจักหน่อยครับผม เสียงกบพร้อมครับผม เสียงกบทางไหนเนาะ โอ้คือเสียงแค่กบนะ เห็นไหม ฟังเสียงนะพี่น้องเอ้ย กบห้องอีกสองทีนะ โอ้ เสียงห้องเพิ่นพี่น้องเลย หลายขนาด หลายขนาดครับ หญ้าหกครับบ้านนี้ หญ้าหกโคตรพี่น้องเลยแบบนี้ ห้องหลายแล้วนะหกครับ โอ้ ห้องน้องสนาม ห้องน้องสนามพี่น้องทางเดินขึ้นหญ้าเขา หกหก หญ้าหกโคตร ใจเลย เอ้ยห้องนอนสนามพี่น้องเอ้ยหกห้อง เสียงห้องคนธรรมดาแหละ พี่น้องโคมกันอยู่นะครับ พอได้อยู่แล้ว เป็นโคมเป็นคู่กันอยู่นะครับ แสงไฟกัน พอได้อยู่แล้วนะ นะครับ นะครับ โคมเป็นคู่เป็นโคมกันแล้ว ตัวผู้ตัวเมียเป็นโคมกันแล้ว ตัวนึงอยู่ครับ มาแล้วมาแล้ว อ๋อตกแล้ว ลายอยู่ครับ หกโพดครับ ลายอยู่หกโพด น้องเอ้ย ถ้าฝนตกลิ้นเนี่ย ได้การเลยครับเก็บสบายเลย อันนี้ฝนตกลิ้นฝนมันหยุดก่อน ได้ยินแต่เสียงห้องอย่างเดียว แต่ฝนตกลิ้นมันจะพากันขึ้นมา เป็นจุ่มอยู่ครับ มีคนเข้าก่อนครับมีคนมากวนพร้อมครับมีแต่ห้อยย่าง มีแต่ห้อยย่างครับคนมากวนครับห้อยย่าง มันก็เลยลงไว้ ไปครับเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งกันพุ่นต่อไปเสียงห้องฟังเสียงครับลึกแล้ว ครับมาทางนี้แบบนี้ ไม่ได้ฟัง นี่เขียดน้อยครับ นี่เขียดน้อยเขียดพริกกันครับ นี่เขียดน้อยเขียดพริกครับ แต่ที่เราต้องการที่ตัวนี้ครับ เราต้องการที่ตัวนี้นะครับ คือหมดแดงนะครับนอนคดอยู่นะ ครับเราต้องการที่ตัวนี้ครับ อันนี้คือลักษณะตัวผู้ครับ คางดำครับ ตัวน้อย คางดำตัวน้อย โอ้เสียงห้องน้องสนั่นน้องเอ้ย เป็นอีกหน่อยอีกน้อย เขียดน้อยครับเป็นโคมกันครับ โอ้ยโคมกันครับขนาด มันเขียดน้อยครับ มันเขียดน้อยทำไม่ได้เอาครับมัน ต้องเอามาใส่เขียดน้อย ห้องคางอยู่นะครับนี่ ครับกำลัง กำลังห้องครับเอาคางอยู่ซ้ำ นี่แต่เขียดน้อยหลาย เอาหอกบริมาหาเขียดน้อยครับนี่ เอามาเอาหาเขียดตันๆครับ อึ่งแดงครับห้องตัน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 นะครับ ห้องนั่งสนั่นโอ้ย หกแท้พี่น้องเอ้ย ปีน้อยกับห้องแบบ เป็นน้องพี่น้องหกครับ ห้องทำอะไรเลยวางอ่าง เป็น หกขนาดครับ จะมีเก็บบูทด้วยครับ ไม่ใส่เก็บบูทไปแล้วครับ ด้านงูเงี้ยวแค่กระป๋อม งูก็หลายครับ งูมันมาหากินเขียดครับลอยอยู่ในน้ำนะหลายครับ ทั้งงูทั้งเศษแก้วเศษนะครับครับเป็นลอย ลอยจะป่องอยู่นะครับ เอาลงซ้ำ คาแต่มัว มัวแต่คาบอกว่าลอยจะป่องมันลงก่อนซ้ำ บริษัทซ้ำ ครับเสียงห้องคนโอ้โห ห้องสนั่นน้องเอ้ยหลายห้อง เดี๋ยวที่แต่มันหกนะครับ แต่ที่แต่มันหกโคตร แต่ละมันจะเสีย เนี่ยมันจะเสียนะครับหกโคตรครับ มันจะเสียงเป็นยิงปืนตั้มตั้มตั้มเลย หกห้อง ห้องน้องสนั่นห้องเอ้ย นะครับเข้ามาในดงเขาแล้วแบบนี้โอ้เสียง นั่งสนั่นโอ้นะครับเป็นโคมกันอยู่นะครับ นะครับเป็นโคมกันอยู่นะครับ นะครับเป็นโคมกันครับ กำลังโคมกันเลยครับนะครับ ตัวแม่สีใหญ่กว่าครับออกสีเหลืองๆส้มๆ ตัวผู้ออกดำๆครับ น้ำก็หลายเป็น น้ำปักมือเลย นะครับ ตัวเมียคางสีขาวครับนะครับ คางสีดำ นะครับ อันนี้คือตัวเมียครับนะครับตัวสีใหญ่ ใหญ่อ้วนครับนะครับ ออกจากออกสีน้ำตาลครับนะครับ คางสีขาวครับนะครับ อันนี้คือตัวเมียครับ นะครับนี่คือตัวเมีย อันนี้คือตัวผู้ครับนะครับ นี่ครับตัวผู้คางเขาจะออก นะครับคางเขาจะออกดำครับ ตัวเขาจะออก นะครับ สีโตเพิ่นครับนะครับนี่คือตัวผู้คางสีดำๆครับครับคางเพิ่นครับ นี่คือตัวผู้ครับ เขียดหมักแดงครับไม่เขียดกันตันครับ ประมาณในดงเพิ่นนะครับ แต่มันอยู่ในดงเพิ่นครับตอน ห้องนั่งสนั่นนะครับ เดี๋ยวนะเออ ไปแล้วครับไปชิบุไปข้างในไปแล้วครับผม งูพี่น้องนะเอ้ยจะบอกไงน้องเอ้ย นะครับต้องใส่เกลือบูทครับอันตรายที่ละครับนะครับงูครับผม เออตัวมันน้อยนะครับตัวใหญ่เตะ งูงูครับพี่น้อง ย่านไฟครับ ไปชิวชิวชิว นะครับอันตรายครับหาอยู่หากินกลางค่ำกลางคืนครับ ต้องเซฟเจ้าของพร้อมครับ ถ้าเห็นมันก็ต้องไล่ หนีไปไกลหรือว่าเฮาหนีไปจากมันครับ อันตรายครับอันตราย ไปเรื่อยๆฮะ อ่ะครับผม ครับขึ้นมาแล้วครับ หลังจากที่พาลงไป หาเก็บเขียดเก็บอึ่งในดงหญ้าครับงูก็หลาย เขียดอึ่งก็หลายหาบ่เห็นครับหกแห้งหญ้ากระดกกระดอ อันนี้ผมยืนอยู่ในไฟทางครับนะครับไฟถนนครับผม ขึ้นมาแล้ว ครับ ผลงานครับผลงาน ครับ ครับ ได้อยู่ต้มหนึ่งครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ในการ จับอึ่งจับเขียดในดงหญ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ขอลงเพียงแค่นี้ครับผมขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนครับโชคมันร่ำรวย กันสุขสุขคน พบกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ